ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนา ของลูกแก้วพาปัง วันที่ 27 สิงหาคม 2568 แนวทางลาวพัฒนางวดนี้วิ่งรูด 3 กับ 6 ฟัน 3 เจาะ 31 34 36 61 64 และ 41 ชุดจับวิน 14 36 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย น้องลูกแก้วพาปัง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ